อย่าท่วงมัน กูจะบอกเอาปลาแดกกับเกลือไปใส่มันชุบนะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศครึ้มๆฝนตกรินแต่เช้าๆพู้น ตอนนี้ก็อยู่เถียงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาก็ได้ บ่เห็นแดดดอกเพราะว่าฝนพายุเข้าอาทิตย์นี้นะพี่น้อง พายุเข้า น้องน้ำสิเฮ็ดกินอิหยังยังแช่ปลา
แซ่ปลาไทยเวียง
ปลาอีสัง
แซ่ปลาวังเวียงพี่น้องเขาเจ้าแนะนำบอกว่าเอามาแกงว่าซะ เอามาแกง
มันอ่อนอยู่แซ่นะ
อ่อนไหม ที่เป็นหนีบห้ามบ่เขา เฮ็ดเป็นตอนเป็นตอน กินตอนเช้าพี่น้องเลย สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาแกงปลาให้พี่น้องเบิ่งแกงปลาวังเวียง นอกจากที่เขาป่นแล้วมาแกง
เพิ่นเสนอเมนูมาเพิ่นว่าคันเอาคันได้คันซื้อเมื่ออะไรก็เมื่อแช่น้ำแล้วก็แกง
แกงเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอือบนี่นะ เพิ่นนั้นเพิ่นย่างไฟเอาพี่น้องมันสุกเลยที่จริงก็ได้
แม่น แม่น ก็สิมาแกงใส่ ยอดฟางหมกบวบแล้วก็สิเป็นอัน อิหยังก็ ผักขะแยงอ่อน ลองแกงเบิ่งเนาะ มันสิเป็นอะไร มันสิเป็นตากินบ่ ครั้งแรกของเฮาเด้นี่ บ่เคยแกงดอก เป็นตอนเลย มีดก็บ่เข้าเลย มีดมันแม่นเจ้ามาบ้าน
จักอยู่ไส
ผักแกงเนาะ แกงเอาน้ำนัวมา บ่แม่นหยังเลย มันแข็งก็แล้ว ฉีกแล้วนะ ฉีกมันก็มีนะ จางก็ใส่ไปเลยเพื่อความนัว แกงปลา แห้งแล้วนำมาแกง นอนบ่หลับเมื่อคืนค่ะ หูแล้วเป็นหยัง ตรงคือเด้ ตรงคือแล้วนอนบ่หลับ
อย่าไปอีกมาแลง
แต่เมื่อคืนนี่มันว่าเอาได้ แต่คนลุกมาส่องเบิ่งอยู่ จะว่าไปคุ้มก็บ่แม่นไปคุ้มเลย อิหยัง คือมื้อแลงก็สิลุกไปเบิ่งใหม่
อยู่ทางใด
เอ้านี่นะ ไวไว สูงเลยก็ตาม
สูงเลยกระตับ จวดเลย
ฮะ
ใช้กินนมเปียก
ข้าวนี่
เจ้าหากินอยู่เสา
กินน้องแดงนะ อยากกินข้าวเว้ย
ซื้อมาเลย
อยากกินน้ำส้มไหม
ให้เอาคุ้มหายดีไปซื้อให้จ้ะ
เอ้าบ่ฮู้ว่าหลีดไปไสว่าหลีดว่าสิลงไปหาเนยว่าซั่นขึ้นบ้านนั้นนะขึ้นบ้านน้อยเลย
ซื้อมาหน่อยพู อ่ะพี่น้องนำมาแกงเลย ถุงใส่หัวซิงไข่ ผักเข้ากันนี่แหละพี่น้อง อันนี้คือ ฟางอื้อแน่ นี่ก็ผักขะแยงแน่ ลงมาต้ม ก่อนอื่นเราก็สิใส่น้ำยานางก่อน มันดีหลายอย่างน้ำยานางกะ เด้อนะพี่น้อง มือเราก็ล้างเลยเด้อ แกงปลาแล้วสิออกมาตาเป็นอะไร รอชมเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็ให้หม้อเดือดซะก่อน พักแป๊บหนึ่ง
ไปแห้งวังเวียงพี่น้อง จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง
ใส่พริกใส่น้ำปลาใส่เป็นนัวลงไปเลยเด้อพี่น้องเลย แกงปลาแห้งวังเวียงใส่น้ำยานางลงไปแล้ว สิ่งสำคัญขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ฟางมะกวบ น้องอีได้เป็นคนเด็ดให้ น้องเนย ผู้ชาย ชวนจะไปหาหน่อไม้พี่น้องเลย อย่าคิดอยากไปอยู่ได้อยากกินมกหน่อไม้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
จะเอาเชียมดง
ชีวิตเฮานี่ติดแต่กับหน่อไม้บ่เดี๋ยวนะฮะ นี่ออกจากหน่อไม้บ่ได้บ่ พี่น้องจีใกล้ๆแล้วไปกับบ่เป็นใจปานใด แกงปลาแห้งแต่เบิ่งตอนสุก
เอ็นปลาแห้ง
หอมสบายดีป่าลูกหรือยัง
ปลาลูก
เมื่อคืนนอนรับฝันดีบ่
สบายดีปะลุง
ฝันดีบ่น้องหลีน้องเนย
ข้าวบริฟันยังฮานอนรับ
นอนรับสบาย
ให้มันขึ้นนะได้มีแบบลูกบอลได้
เฮ้ยสิได้ยินยังเด้
<laughs> ลูกนอนบ้าน
พอได้ถิ่มอันถิ่มหัวแล้วอันลงมอนแล้วอดีป่ะแม่น้องเนยรับเด้ว่าซะ คราวเดียวหนึ่งก็รับ แม่นบ่คือนับไปแท้
ป้าเนี่ยเหมือนแบบ
เอาหมอมาปิดไว้
กำลังจะกินเลย
แล้วอันนี้ของแม่ย่าเพราะว่าแกงแยกกัน อันเราบอกกินปลาแดกค่ะเลยใส่แต่เกลือน้ำปลา
อันนี้ยังแม่
แค่นั้น อันนั้นคือแจ่วบองหลวงพระบาง แจ่วหนัง กินข้าวเด้อพี่น้องแกงปลามันแซ่บๆ
แกงปลานำกัดเด้อ
แกงปลาแห้งวังเวียง
แกงปลาแห้งวังเวียงเด้อพี่น้องขึ้นชื่อ นี่ จุดเน้นโอ้ยไออุ่นๆเลย กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องปั่นข้าวเช้า กินมันยากนะมัน
นี่ค่ะแลบยัง แม่ปวดขลำแล้ว
บ่ม่วนใส่โพดเด้อพี่น้อง
ไหวบ่ไม่ไหว
กินไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหวบีบแอลให้แล้ว
บ่พ้นหนวดแอลให้พ่อบ่ บ่เนยร้อยหนวดแอลให้พ่อบ่
พอละ
ส่วนน้ำมันห่อนไม่แห้งคือยัง แต่ว่าเราบ่ได้แกงรสจัดพอได้เด้อ
อยากคนหนับดูเลย
ไม่ยามาแล้ว ไม่เถามาแล้ว
2 3 4 5 5 คน
แล้วปั้นอะไรแหละเบิ่ง
แล้วปั่นมาแต่บ้านนี่เนาะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์ทุกคนนี่ก็โอ้ย มาผิดบีนั่งผิดบี ใช้ของมีเถาด้วยข้าวหมอนี่มาให้เราก็ แยกพี่น้องเฮากินก่อนเนาะหิวละ
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
แน่พี่ได้มานั่งพี่
กินข้าว
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องแกงปลา
สบายดีป่ะลุง
แกงปลาบางเวียง กินหมด พอจุกหายลูกเขา พอได้จุกหายน้องเนยลูก โอ้คือปันใหญ่แท้คือบ่ถ่วง
เยอะๆ
หลายคนมาจากที่โควิดแบบว่า ห้ามใกล้เด็กๆนะ แม่นไข่เลยนะเนาะ นี่แหละ
เรียกไกลๆเด้อ
ข้างก็ ยิงเอาก็
ถ้ากับไก่เจอเนี่ย
หรือลองเบิ่งเจียวแซ่บๆเจียวจำเบิ่ง ใช่ปะ เจียวบางเวียงเอา
แจกกระปุ่นเนี่ย
แต่ยังกับแบ่งกันกิน
เออคือชมสมคือ
ข้าวหวานเป็นชุ่มๆเพิ่นนะ
ยังไง
มันคืออย่าง เราก็คือวานคืออย่างคน
เมื่อกี้อยู่กับปุ่น โอเคให้แม่นำไข่แดงก่อนเด้อ คือมาอะไรกิน ให้แม่เฒ่าเช้าสักก่อนแม่เฒ่าคิดไปแหลกได้สักก่อน
ไม่จะผูกเป็น
กลางกลางเด้อ
อ๋อมันจะเป็นห่วงหมูได้
อ่ะเอาไปก่อน
อ่ะแบบน้ำจับสินฮะ รดน้ำมันเนี่ย
อ่า
มันจับไปแจ่วฮะ
แซ่บ
เนี่ยแจ่วแจ่วอะค่ะ
เปิด หน้าเขา คือเหนียวแค่เขา
เขาต้องใช้กินมาแต่บ้านแน่นะเพิ่นก็เลยบ่กิน กินน้ำลัง แค่เพิ่งมื้อเช้านะเบิ่งอะไข่แน่แล้วมันตกเก็ดอะ ว่าเข้ามา
อืม
ให้แน่ให้แน่ ข้าวข้าว
เอาไปหัวครับจุ
เฮ้ยแล้วลูกข้าวข้าวขาว ยกให้
อืม แม่แม่เหรอ แซ่บสุดยอด
โอ้
แซ่บเนี่ย
แซ่บแล้ว
เจ็บแจ๋วพี่น้องเอ้ย ไปซื้อมาหลายๆอยู่
คนมักแจ่วบ่ได้
เอาบ่สิสั่งให้ สั่งสิแจ่วอะ รวมประมาณ
เฮ้ย เบิ้ง มันจะมากันดึกครับ ว่าเขาไป
หมาไม่ได้แซมเพียงเลย
จะหูไม่ใช่ค่ะ
แล้วต้นข้อเท่านี้ละลืมลงไป แล้วก็
เนี่ยไปกับเห็นแหละ
เอาออกข้างในนะ
เช็ดด้วย
อ้าว ไม่เลยนี่หมดแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แล้วเรากินแจ่วกินมันนี้ พี่น้องก็คิดว่าแบบที่ว่าทอดไข่ทอดย่างให้น้องเนยกินค่ะ เมื่อได้ที่เฮา ทางบ่เปื้อนก่อนพี่น้องสิเขาไปซื้อไข่ซื้อน้ำมันมาไว้ ช่วงนี้ก็กินจำนี้ไปก่อนได้เลย ทางก็ย่างโหดนะ
คนกระตุก
คนกระจกพี่น้องเลย
ให้ไม่จับจำเล็กนะ
จะเผาว่าได้พี่น้องเลยกินทางนี้ไปก่อนเนาะ
ง่ายๆนะเว้ย
เรื่องแบบง่าย
เมื่อก็ง่ายๆกินยังก็กิน ฉันไม่สน ไม่สนว่าจะมีอะไรกินถ้ากินยังก็กินได้
ๆปนปลาลูกปนปลาแห้ง
ว่าถ้าจะกินแบบ
อืม
ไข่เต่า สมเกีย
เอามาถึงงานบ่ ไม่น่าไม่ซื้อให้
เสือเด็ก แต่ต้นเด็ก
เอาลงผักนะ
แม่อดีตทางหาย
ไม่เด็ก
น้ำเอ๊ะ
มันจะเวียนเหรอ
รู้จักอีกแล้ว รู้จักว่าแม่น้ำไปเที่ยว
ว่าใครมีอย่างนี้
เรื่องกับสวรรค์จะได้ไกลหรือจะได้ไกล
โอ้ เวียงกับสวรรค์จะไกลจะไกล เวียง
น่ะ
เวียงใกล้หรือไกลเวียงอะ
เวียงใกล้
<laughs> พอไปไกลกับทอดจ้อยแบบ
สบายดีพี่น้อง
เวียงใกล้ สวรรค์ไกล
พอแล้วนะพอแล้ว กินยังไม่ได้ลาย
น่าสนใจ
มันเลยกับพ่อเลย
ให้ช่องคุ้ม
ไปท้องคน
บ๊ายบายปะลุงไว้
บาย
ขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม ก็ต้องแซ่บ
ใส่ลุง
อืม